สวัสดีค่ะ สวัสดีทุกคนนะคะยินดีต้อนรับในช่องของ The Highlands ค่ะ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox เช่นเคยวู้ ซึ่งวันนี้เราจะมาเล่นเกม Roblox ด่านปลูกสวนนะคะ ซึ่งฉันเนี่ยเล่นเป็นครั้งแรกเนาะ แต่ว่า ข้อเสียคืออย่างหนึ่งคือตอนฉันเล่นครั้งแรกฉันไม่ได้ถ่ายคลิปอะ แต่ว่าเงินฉันเนี่ยมีอยู่ 6,000 ล้านบาทดู 6,000 ล้านบาท เย้ฉันมีตังค์เยอะอะเป็นอะไรมากปะ ไป เอาทำไมมันเป็นสีขาวอ๋อ อุ้ยอุ้ยอุ้ย ต้นจะเป็นสีขาวเลยอะเป็นอะไรมากปะ ไป มองไม่เห็นน่ะแสงบัง อันนี้สุกแล้วเหรอ น่าจะสุกแล้วแหละ อุ้ย เดี๋ยวไปดูแก้วมังกรก่อน ฉันสุกหรือยังอะแก้วมังกรอะ โอ้โห เพิ่งได้ 13% ทำไมมันช้าจัง แล้วมะพร้าวล่ะ ฉันว่ามะพร้าวน่าจะเต็มแล้วมั้ง มันกดไม่ได้ โอ้โห มะพร้าว 38% มะพร้าว coconut อะ coconut แปลว่ามะพร้าวค่ะทุกคน ขาด นั่นแหละขาด ไป จะมาขาดซ้ำ อีก โอ้ย อีกแล้วนะ มันมืดอ่ะ เอ้ยไม่ใช่มันสว่างอ่ะ มันไม่มืดหรอก มันสว่างนั่นแหละ มันสว่างอ่ะ อันนี้อะไรอ่ะ ฮะ เป็นอะไรมากปะ ไปสิ ทำไมมึงไม่ไปวะ มาไปซื้อร้านค้าก่อนมีอะไรบ้างนะ มีแครอท สตรอเบอรี่ บลูเบอรี่ ส้มโอเหรอ มะเขือเทศ อันนี้อะไรอ่ะ ไม่ต้องซื้อเถอะ เดี๋ยวไปหาที่มันซื้อได้ โอ้ยข้างล่างไม่มีเลยเหรอ ข้างบนมีเยอะ แต่ข้างล่างไม่เห็นมีเลย ค่ะทุกคน ขาดนั่นแหละขาดเพราะเอา ฉันมาฟังของใครเนี่ย เอาของฉันอย่างนี้เหรอ <laughs> ฉันไปบอกคนอื่น ฉันไปของเพื่อนเฉยเลยอ่ะ ของคนอื่น ทำไมมะพร้าวเพิ่งได้ 33% เนี่ย ได้ไปหนึ่งครึ่งเลยไปอะไรมากปะ ไป ฉันดูก่อนว่าอันนี้สุกหรือยังอ่ะ มันดีขึ้นหรือยัง โอ้ย โอ้สุกแล้ว แล้วมันมีต้นงอกออกมายังอ่ะ ถ้างอกออกมาจะได้เก็บ น่าจะงอกออกมาแล้วแหละ แต่อ๋อนี่ไงงอกออกมาแล้ว เดี๋ยวจะลองเอาไปขายดูว่ากี่บาทค่ะทุกคน มันปีนไม่ได้ต้องปีนไม้ไผ่เอา ไม้ไผ่ อึ๊บ เย้ฉันได้มาละ จะปีนทำไมสูงเลยขนาดนั้นน่ะ แค่นี้ก็พอแล้วปีนอะไรสูงขนาดนั้นเดี๋ยวลองขายดูก่อนว่า ได้เท่าไหร่ มา โอ้ย อันนี้6,000 60,000เลยเหรอ 64,000เลยเหรอ ทำไมขายได้เยอะจังอะ ไปขายไปหมดเลย ผม60,000 64,000ค่ะทุกคน64,000 64นั่นแหละ64เงินที่ฉันได้เยอะเนาะ เงินฉันมี1,000 ล้านบาทนี่จะมาเพิ่มตังค์อีก แต่ร้านค้าเนี่ยที่เป็นแบบร้านลาโอ้ restart reset แล้ว ฉันว่าน่าจะมีอะไรอุ๊ย ฉันซื้อได้แล้วมันเป็นต้นแก้วมังกร อันนี้ไม้ไผ่อ่ะไม่มีใครซื้อไม้ไผ่เลยเหรอ มีแต่คนซื้อแก้วมังกรอ่ะจะบอกว่าอ้าว ผิดอีกแล้วพี่ผิดตลอดเลย จะบอกว่าแม่แก้วมังกรอ่ะคนซื้อเยอะเนาะ มันโหดแหละมันเลยคนซื้อเยอะถ้าเกิดว่ามันกากไม่มีใครซื้อหรอก ปลูกตรงนี้แหละ แต่ฉันต้องรดน้ำต้นไม้ก่อนเพื่อให้มันเร็วขึ้น เย้ ต้นมะพร้าวฉันยังไม่จะเหลือโตเลยแต่อันเนี้ยมันโตแล้วเนี่ยอุ๊ย มีมะพร้าวทองด้วยนะเห็นปะสีเหลืองๆอ่ะต่างจากเพื่อนเลย ต่างจากเพื่อนเป็นหนึ่งลูก ทำไมลูกมะพร้าวเหมือนลูกบอลเลยอ่ะเป็นอะไรมากปะ ไป มะพร้าวเหมือนไอ้นี่เลย ไป อันนี้คือฟาร์มของฉันเอง เดี๋ยวฉันไปซื้อ รดน้ำต้นไม้ก่อนค่ะทุกคนมันจะได้เติบโตขึ้นอย่างรวดเร็ว ตอนนี้แบตเตอรี่เหลือ 76% อ่ะ ฉันชาร์จแบตมาจนเต็ม แล้วเล่นไม่ถึง5 นาทีทำไมมันลดเร็วจัง ถ้าเกิดว่าซื้อ3 รอบแบบแปลว่าใช้ได้30 รอบอุ้ย อันนี้เป็นสปริงเกอร์ใช่ปะเป็นสปริงเกอร์ สปริงเกอร์ค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดปะอุ้ยเอ้า ไม่มีใครซื้อเลยเหรอ มันมี3 ล้านเลยน่ะเห็นปะ3 ล้าน เย่ได้มาแล้วจะเอาไว้กับต้นมะพร้าวแหละ แล้วก็ฉันปลูกต้นมะพร้าวด้วยอ้าว ฟาร์มฉันอยู่นู่นนี่นา จะไปฟาร์มของเพื่อนทำไมอ่ะ ที่จริงอ่ะฟาร์มฉันอ่ะ อยู่ด้านขวาทุกรอบเลยแต่อันนี้มันอยู่ด้านซ้ายอ่ะ ก็เลยฉันคิดว่าด้านขวาก็เลยจะไปด้านขวาเป็นอะไรมากปะ ไป มะพร้าวอยู่ไหนอ่ะนี่ปะใหญ่ๆเนี่ย มะพร้าว39% เราต้นไม้เยอะๆเลยมันจะได้โตขึ้น อุ้ยมันเป็น40แล้วนะ41อุ้ยเร็วจัง นี่ไง การรดน้ำต้นไม้ทำให้ ต้นมะพร้าวอ่ะโตเร็วขึ้นค่ะทุกคน ปกติมันโตช้าเนาะฉันรอไป5 นาทีก็ยังไม่โตเลย มันมีไม้ไผ่อันนึงมันมีใบไม้งอกออกมาเห็นปะ อ๋อไม่ใช่ก่อนต้นมะพร้าวแต่มันน่าจะติดมั้งไป โอ้ยอีกนานไหมอีกนานไหมจะมาดูซ้ำอีก โอ้ยใครปลูกต้นทำไมของเพื่อนมันรวยกว่าฉันนะ คนนี้ก็รวยอีก ของฉันอ่ะ ของฉันก็รวยกว่าเพื่อนนะเดี๋ยวฉันดูก่อน ฉันได้ไปพันล้านเลย อุ้ย ฉันได้6,000 ล้านอ่ะแต่เพื่อนอ่ะแต่คนข้างล่างสุดได้1 ล้าน คนข้างบนสุดได้6,000 ล้านเหมือนกัน แต่ฉันว่าคนนี้มันได้เป็น 200,000เลยเหรอ220,000อ่ะ ค่ะทุกคน220,000 22นั่นแหละ22โอ้จะดูของตัวเองทำไมอ่ะ เพื่อจะให้ฉันเหรอ ถ้าเพื่อให้ฉันก็คือดีแล้วคือวันนั้นอ่ะทำไมถึงฉันเพิ่งเล่นแล้ว จริงๆอ่ะฉันอ่ะเล่นนานแล้วแหละแต่ว่าปรากฏว่า ของโหดยังไม่ได้เลยได้แต่ของกากอ่ะเป็นเลยมากปะ ไป มันจะไม่ reboot อีกเหรอ อีก53วิโอเค อีก53วิจะ reboot ละ <coughs> มันยังไม่ reboot เลย ตอนนี้ แบตเตอรี่เหลือ 72% ค่ะทุกคน 72% 72นั่นแหละ72ยังไม่ restart อีกเลยอ่ะเป็นเลยมากปะ ไป ถ้าเป็นมะพร้าวในชีวิตจริงอ่ะมันก็เป็นกลมๆแหละแต่ว่า บางอันมันจะเป็นวงรีอ่ะแต่ว่าในเกมเป็นวงกลมทุกรูปเลยเป็นอะไรมากปะ ไป15วิ เราจะได้ปวดทำไมเดี๋ยวเหลือ15วิเองอ่ะ มา มันจะแจ้งเตือนให้เราว่ามัน restart มัน reboot ไปแล้ว แต่นั้นมันเขียนว่า restock อะเห็นปะ สามารถ restock ได้ด้วยแต่มันใช่ Robux อะ เป็นอะไรมากปะ ไปจะอุ้ย ทำไมนี้2.5 ล้านเลยเหรอ ไม่ใช่25 ล้านอะ25 ล้านขาดนั่นแหละขาด25 ล้านบาท ฉันได้มาละ มันเป็นต้นแอปเปิลอะเป็นสลับ sugar ฉันว่านะไม้ไผ่ฉันเยอะเกินไปแล้วว่าต้องเอาออกหมดเลยอะ ต้องเอาอันนึงออกอะมันเยอะเกินไป ตรงนี้ก็แปะได้เลยมันไม่มีอะไรหรอก นี่อุ้ย sugar เป็นสีรุ้งเลยเหรอ เอ้า อุ้ยสีรุ้งเลยอะ เห็นป้ามันสลับสีอะเป็นสีแดงไปส้มสีแดงสีส้มไปเหลืองสีเหลืองไปเขียว มันเรียงสีอะอันนี้ก็เรียงนะ เนี่ย แต่ว่ามันโตแล้ว เนี่ยมันก็เลยโตเป็นลูกเนี้ยเห็นปะ แต่ฉันจะไม่เก็บหรอกเก็บไว้นั่นแหละ ฉันว่านะ ฟาร์มฉันเนี่ยเหมือนป่าละเหมือนในป่าเลย เหมือนป่าอะไรบางอย่างอะค่ะทุกคนเพราะว่าป่าก็เป็นแบบเนี้ยแหละ ขาดนั่นแหละค่ะถ้าเป็นต้น จริงๆถ้าเป็นต้นกล้วยอะ ในชีวิตจริงอะต้นกล้วยมีงู แต่ในเกมอะต้นกล้วยแบบไม่มีงูอะเป็นเลยมากปะ ปะไป โอ้ย 70%แล้วเหรอ ทำไมแบตเตอรี่ลดเร็วจังเลยวะค่ะทุกคน ลดเร็วเนาะถ้าเกิดว่าฉันอ่านไป1 นาทีอะแบตเตอรี่เหลือ 72% อะแล้วมันถึงเนี่ย แบตเตอรี่เหลือ 70% เนี่ยอันเนี้ยแปลว่ารถช้าค่ะทุกคนขาดนั่นแหละขาดไป ถ้าแบตเตอรี่ฉันลดช้าขนาดเนี้ยจะใช้ได้นานนะ แต่เนี่ยแบตเตอรี่ฉันลดเร็วอะก็เลยได้แค่นี้แหละโอ้ย 69% ลดเร็ว <laughs> พวกนี้หันไม่ได้ก็เลยบอกว่าโอ๊ยค่ะทุกคน <coughs> รู้สึกว่าสำหรับหน้านี้ก็พอให้แล้ว อันนี้ฉันไม่ได้อ่านแบบเต็มๆค่ะทุกคนก็ รู้สึกว่าวันนี้ฉันต้องเสียดายด้วยฉันอ่านแค่นี้ก็พอเพราะ อะไรรู้ไหมเพราะว่า ฉันอ่ะจะแค่สำรวจเพราะว่ามัน ว่าฉันอ่ะอาจตรงนอกบ้านอ่ะตรงข้างๆหมู่บ้าน ถ้าอ่านขนาดเนี้ยเขาจะมาด่าฉันได้ค่ะทุกคนเพราะว่า ป้าคนอื่นอ่ะเขาอ่ะรำคาญ เขารำคาญก็เลยจะมา บ่นด่าเพราะว่าเขารำคาญ เสียงฉันอ่ะ เพราะเขารำคาญที่มันเสียงดังเกินไปค่ะทุกคน เขารำคาญ ดังนั้นฉันขออนุญาตอ่านแค่นี้ก็พอแล้วก็ มาถ่ายอีกรอบนึง ตอนบ่าย 3นั่นแหละอันนี้เพิ่งเป็นตอนบ่ายโมงเองบ่ายโมงค่ะทุกคนบ่ายโมง 13นั่นแหละ13บ่าย 3 โมงค่ะทุกคนบ่าย 3 โมง 15นั่นแหละ15 นั่น ฉันอัดเนี่ย อันเนี้ย ฉันอัดตอน 13 นาฬิกา แต่ว่าอีกรอบนึงฉันจะอัดตอน 15 นาฬิกา ดังนั้นอ่ะขอแค่นี้ก็พอแล้วค่ะทุกคน โอเคค่ะทุกคน ก็เป็นอะไรกันบ้างคะหลังจากที่เราได้มาเล่นเกม Roblox ด่านปลูกสวนนะคะ แบบอัดไม่เต็มนะ อัดแบบ ย่อๆ ซึ่งถ้าใครชอบหรืออยากให้ฉันอัดแบบเต็มๆเนี่ย ก็ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ด้วยนะคะ ที่สำคัญอย่าลืมกดกระดิ่งการแจ้งเตือนด้วยนะคะ จะได้ไม่พลาดคลิปใหม่ๆสำหรับคลิปนี้ The Highlands และตัว Roblox ก็ขอตัวลาไปก่อนค่ะ เดี๋ยวเจอกันใหม่คลิปหน้าแน่นอนค่ะ บ๊ายบายโอ้ย ฉันเหนื่อยแล้วอะเป็นไรมากปะ reboot ยังอะ โอ้ยไม่ reboot อีก มาก่อนจบคลิปขอ ซื้อ ต้นก่อน ซื้อฟาร์มก่อนฟาร์มมาปลูกต้นไม้ ขอซื้อฟาร์ม แต่มันโลนานนะ เมื่อไหร่จะได้ซื้ออะ จะได้จบคลิปเดียวไม่งั้นไม่ได้จบนะเป็นไรมากปะ ไป <coughs> มายังอ่ะ ยัง โอ้ย12 วิเอง12 วินาที ฉันนับละ7 6 5 4 3 2 1 reboot แล้ว ไปทางแล้วนี่จริงฉันจะเรียนไปข้างบนใช่ปะ โอ้ย ไม่มีอันโหดไม่มีอันโหดขายเลยอ่ะ ไม่มีสต็อกเลยไปไหนมากปะ ปะบาย